สิบ นาทีนี้เราจะมาแยกให้ออกระหว่าง ความร่ำรวยที่ดูเหมือนจริง Image of Wealth กับความร่ำรวยที่แท้จริง Real Wealth นาทีที่หนึ่งถึงสาม ภาพลวงตาของความมั่งคั่ง The Illusion of Wealth คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าความร่ำรวยคือการมีรถหรู นาฬิกาแพง หรือบ้านหลังใหญ่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือหนี้สินที่ทำให้คุณต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อดูแลมัน เมื่อคนส่วนใหญ่ได้เงินเพิ่ม พวกเขาจะใช้เงินนั้นเพื่ออัปเกรดไลฟ์สไตล์ Lifestyle Inflation โดยอัตโนมัติทำให้รายจ่ายเพิ่มขึ้นตามรายได้ กลายเป็นวงจรที่เรียกว่ากับดักหนูทองคำ Golden Rat Race คือมีเงินเดือนสูง แต่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บจริงจัง หลักการสำคัญ คนรวยไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยด้วยรายได้ แต่พวกเขาซื้อด้วยผลตอบแทนจากทรัพย์สิน นาทีที่ สามถึงห้า การเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งของสู่อิสรภาพ คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่มีมูลค่าสูงสุด นั่นคือ อิสรภาพ freedom การซื้ออิสรภาพแบ่งเป็น สาม ระดับ หนึ่ง อิสรภาพ ด้านเวลา time freedom ซื้อเวลาคืนจากงานที่ไม่ชอบ ตัวอย่าง จ้างผู้ช่วย ใช้ซอฟต์แวร์ อัตโนมัติ จ้างคนดูแลบ้าน สอง อิสรภาพ ด้านสถานที่ location freedom มีความสามารถในการทำงานจากที่ไหนก็ได้ ตัวอย่าง ลงทุนในธุรกิจออนไลน์ ที่ไม่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่ สาม อิสรภาพ ด้านการเงิน financial freedom รายได้จากทรัพย์สินครอบคลุมรายจ่ายทั้งหมด ตัวอย่าง การสร้าง passive income ให้มากกว่ารายจ่ายรายเดือนของคุณ ถ้าคุณจะซื้อของฟุ่มเฟือยสักชิ้น สิ่งแรกที่คุณควรซื้อคือ เวลาว่าง เพื่อเอาไปสร้างระบบเงินไหลเพิ่มขึ้น นาทีที่ หกถึงแปด กลยุทธ์การตัดสินใจแบบเศรษฐี การลงทุนแบบมีประกัน คนส่วนใหญ่จะตัดสินใจซื้อหรือลงทุน โดยคิดแค่ว่า ถ้าได้จะได้อะไร แต่คนรวยจะคิดว่าถ้าเสียจะเสียอะไรไปบ้าง นี่คือเทคนิค การลงทุนแบบมีประกัน Insured Investing Asymmetric Risk หนึ่ง จำกัดการสูญเสีย Limited Downside ลงทุนในสิ่งที่หากผิดพลาด มูลค่าที่เสียไปจะไม่ทำให้ชีวิตคุณพัง เช่น การลงทุนที่มีโอกาสได้กำไรสูงมาก แต่ถ้าเจ๊งก็เสียแค่เงินทุนเริ่มต้น สอง เปิดโอกาสการเติบโตไม่จำกัด Unlimited Upside เลือกโครงการหรือทรัพย์สินที่มีศักยภาพเติบโตได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ Scalability สาม ความรู้คือ ประกัน การลงทุนในความรู้ ความเข้าใจก่อนการตัดสินใจจริง คือการซื้อกรมธรรม์ให้กับการลงทุนของคุณ คำคมที่คนรวยใช้ จงใช้ชีวิตแบบคนรวยที่คุณอยากเป็นในอนาคต แต่จงใช้เงินแบบคนรวยที่คุณยังไม่ใช่ในวันนี้ นาทีที่ เก้าถึงสิบ สรุปและการกระทำ Actionable Step จำไว้ว่าการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการสะสม ทรัพย์สิน assets ที่สร้างรายได้ไม่ใช่สะสม หนี้สิน liabilities ที่ดูดี การบ้านสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หนึ่ง หยิบรายการรายจ่ายที่ผ่านมาของคุณ สอง ระบุสิ่งที่ซื้อเข้ามาแล้วสร้างรายได้เพิ่มให้คุณ ถือเป็นการลงทุน สาม ระบุสิ่งที่ซื้อเข้ามาแล้วลดเงินในกระเป๋าคุณลงไปเรื่อยๆ ถือเป็นของฟุ่มเฟือย สี่ และให้คุณตัดสินใจ การซื้อครั้งต่อไปของคุณจะเป็นการซื้อสิ่งของหรือเป็นการซื้ออิสรภาพ เริ่มเปลี่ยนการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ เพื่อให้คุณเป็นเจ้าของเวลาและชีวิตของคุณเองในวันหน้า พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ